ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรี
วันที่ 13 กันยายน 2566 เวลา 16 นาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดงาน ผลิตภัณฑ์ชุมชน OTOP สุพรรณบุรี ในโครงการส่งเสริมการจัดตั้งและพัฒนาตลาดสินค้าเกษตร สินค้าเกษตรแปรรูป และสินค้าแบรนด์ของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายธีรยุทธ์ จันทร์ดิษฐวงษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ ณ บริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสัน ไลฟ์สไตล์ สุพรรณบุรี
อันธพาลเศรษฐี เคยเล่เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวี